สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ การสร้างสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้เชิงบวก เราทุกคนต่างต้องการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รู้สึกปลอดภัย มีความสุขและได้รับการยอมรับ การสร้างสภาพแวดล้อมแบบนี้ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เราใส่ใจที่จะให้กำลังใจและชื่นชมกัน สภาพแวดล้อมเชิงบวกจะช่วยให้ทุกคนในโรงเรียนรู้สึกปลอดภัย มีความสุข ส่งผลดีต่อการทำงาน การเรียนรู้และความสัมพันธ์ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างการสร้างสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้เชิงบวก ด้วยพลังของคำชมและกำลังใจ และการรู้จักเคารพและยอมรับในความหลากหลายครับ คำชมและกำลังใจเป็นเหมือนปุ๋ยที่ช่วยให้คนเราเติบโตได้ดีขึ้น เมื่อเราได้รับคำชม เราจะรู้สึกดี มีความมั่นใจและอยากพัฒนาตนเองมากขึ้น ยกตัวอย่างวิธีการให้กำลังใจ เช่น การชมเชยความพยายาม การให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ การแสดงความขอบคุณและอื่นๆ ดังนั้นลองหันมาชมเชยเพื่อนร่วมงาน ครู ผู้เรียน หรือคนรอบข้างดูนะครับ แค่คำพูดสั้นๆ อย่างเช่น คุณทำได้ดีมากเลย หรือขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ก็สามารถสร้างความสุขให้กับคนอื่นได้แล้วครับ ความเคารพคือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดี การเคารพกันและกันเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม เมื่อเรารู้จักเคารพในความคิดเห็นและความรู้สึกของผู้อื่น เราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความหลากหลายคือพลังในการสร้างสรรค์นวัตกรรมและแก้ไขปัญหา ความหลากหลายทางความคิด ความเชื่อและวัฒนธรรม เป็นทรัพยากรที่สำคัญในการสร้างสรรค์นวัตกรรม และแก้ไขปัญหา การยอมรับในความแตกต่างเหล่านี้ จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและสร้างสรรค์ ยินดีรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ดูถูกผู้ด้อยโอกาส เป็นมิตรกับคนทุกเชื้อชาติ การสร้างสิ่งแวดล้อมเชิงบวกด้วยการรู้จักเคารพ และยอมรับในความหลากหลายไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราทุกคนตั้งใจที่จะฟังและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน เมื่อเราทำได้เช่นนี้แล้ว สังคมของเราจะเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ